โอ้ยพี่น้องปลาดุกเผือกตัวนี้สวยมากๆเลยฮะ โอ้เนี่ยมีปลาเผือกมาสองตัวเห็นไหม มีปลาแรดเผือกนะปลาดุกเผือกโอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่มากๆเลยฮะ วันนี้ไม่ได้ติดอาหารมาด้วยนะ ให้ลูกว่าไปนะกินลูกว่าไปแล้วกันนะ อืม
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
พวกนี้มันมีพวกปลากินพืชโดยเฉพาะปลาตะเพียนนะเราก็สามารถที่จะให้อาหารที่เป็นใบไม้ให้ด้วยนะ เดี๋ยวนายเล็กจะหาใบไม้มาให้ โอ้โหดูฮะ ปลาตัวโตๆเลยฮะ สุดๆเลยฮะเนี่ย เนี่ยปลาดุกตัวใหญ่ๆเลยฮะ อืม อาหารมีน้อยนิดฮะนะ อืม กินอาหารแบบธรรมชาติฮะ อืม กินลูกว่าไป โอ้โห เดี๋ยวนายเล็กจะให้อาหารแบบธรรมชาตินะ ดูว่า เขาจะกินหรือเปล่า นั่นคือดอกเข็มฮะ นี่ฮะ ดูอะไรจะกินฮะดูอะไรจะกิน ดอกเข็มเนี่ย ต้องเป็นปลากินพืชฮะก็จะกินฮะ ปลาดุกมองเฉยๆ เดี๋ยวเดี๋ยวปลานิลมาจัดการ อืม วันนี้ไม่ได้เตรียมอาหารมาให้ก็ แค่นี้ก่อนนะ อืม นี่ อืม ตอนแรกลูกว่าจะเอาไปกินฮะตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วไม่กินแล้วฮะคนไม่กินแล้วให้ปลากินแล้วฮะมีความสุขมากกว่า <laughs> อ่า อ่า โอเคฮะ เนี่ย ส่วนดอกไม้เนี่ย ปลากินนะครับนะเนี่ยพวกปลากินพืชเนี่ยเขาจะกินนะนะ ปลาตะเพียนฮะ นู่นฮะ กำลังเริ่มสอยกันแล้วนะฮะนะ นี่ฮะ ไม่ใช่น้าเล็กกลั่นแกล้งนะฮะแต่ว่าเรื่องจริงคือพวกพวกนี้เขากินได้จริงๆปลากินพืชอะนะฮะ โอ้โหเนี่ยเยอะจริงฮะนะดูปลาแรดเผือกตัวใหญ่มากๆอ่ะนะ เนี่ย ใหญ่จริงๆนะ โอ้โห อ่ะพอดีนะเล็กเดินมาเจอเขา เก็บใบบัวทิ้งนะ เดี๋ยวจะลองเอาไปให้ปลา ปลาจะกินหรือเปล่าเดี๋ยวลองให้ทีละใบนะ มองดูไกลๆเหมือนปลาฉลามเลยฮะนะ เนี่ย เนี่ยเจ้าปลาดุกเผือกอ่ะ เนี่ย คือถ้าไม่มีปลาดุกรบกวนนะต่อไปก็ พวกปลาตะเพียนก็จะมาเนี่ยเนี่ยฮะ มาทยอยกินกัน เนี่ยปลาแรดมาแล้วฮะ เต่าก็มาด้วยนะ นี่ปลาแรดตัวใหญ่ ดูว่าเขาจะกินหรือเปล่านะ โอ้โหเต่ามุ่งหน้ามาเลยฮะเห็นใบไม้ กินเปล่า ทันหรือเปล่า นะ นู่นฮะ เราดูนะดูว่า ปลาแรดจะกินไหม นั่นฮะ เสร็จฮะอย่างเงี้ยปลาแรดกินแน่นอน นะ นั่นฮะกินหมดฮะนี่คืออาหารที่ปลากินพืชฮะนะ เนี่ยฮะ ใบบัวเก่าๆใบบัวแก่ๆเนี่ยถือว่าเป็นอาหารชั้นดีของปลากินพืชเลย ดีกว่าที่เราจะทิ้งไร้ประโยชน์ นี่ฮะ เริ่มทยอยกันกินแล้วนะ รู้ว่ากินได้ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะน้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตนัยสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ